ค่านิยมและวัฒนธรรมขององค์กรก็จะเป็นคู่ขนานกันไปแล้วก็เขาเรียกว่าฝังลึกอยู่ในฐานของ คนทุกคนค่ะ โดยการสร้างค่านิยมและวัฒนธรรมต้องบอกว่าทำซ้ำๆบ่อยๆเพื่อให้ทุกคนตระหนักเพราะฉะนั้นการสร้างกิจกรรมในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะช่วย ให้พวกเราทุกคนนะคะมีแรงบันดาลใจในการจะปฏิบัติหน้าที่อย่างมืออาชีพนะคะและมีความโปร่งใส เที่ยงธรรมปฏิบัติ ตามกฎหมายตามจริยธรรม ขอประกาศเจตนารมณ์ว่า จะไม่รับของขวัญและของกำนัล ทุกชนิด ก่อน ขณะ หลังปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy